สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถตู้ ของพี่
ธนรัตน์
ธนรัตน์นะครับ อยู่จังหวัด
ปทุมธานี
ปทุมธานีนะครับ ก็แกส่งภาพตัวอย่างมาให้นะ รถจริงๆแกก็คือของแกนะเป็นรถตู้ มอนิเตอร์คอมมอนิเตอร์อะไรเนี่ยนะหลังคามันจะสูง แต่ body ตัวนี้ถ้าเป็นมันมีแต่งานแท้ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะฮะเป็นมาเป็น body ใส ก็เลยจัดตัวนี้ไปให้ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยา แล้วก็ แกก็สั่งทำให้เหมือนนะครับล้อก็ผมพยายามหาลายที่ใกล้เคียงนะฮะ ล้อกับล้อรถจริงๆครับผม นี่แล้วก็ไฟตำรวจ ไฟนี้ก็ทีแรกก็คุยแกว่าจะเอาไฟเช็คมาทำก็มันดูไม่เหมือนก็เลยทำหล่อใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลยครับ ก็ให้มันคล้ายๆของแกนะสติกเกอร์ก็ทำมา ทำฟิล์มดำให้สเกิร์ตหลัง นี่ครับแล้วก็แถบ อันนี้เสร็จเรียบร้อยมีเสาอากาศนิดนึง แล้วก็มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็ เก็บนี้ให้นะครับ กระจก มีไฟตรงนี้ด้วยครับ ที่ทำขึ้นมา แล้วก็ โลโก้ตามแบบของแก นี่ครับตัวอย่างรถจริง นะครับ แล้วก็ ด้านหน้า นี่ครับ ก็ประมาณนี้ มีไฟนะครับที่ผมทำขึ้นมานี่ เปิดสามารถมีเสียง แล้วก็อันนี้อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ชุดไฟด้านบนไฟหน้าไฟท้ายไฟไซเรน นี่ครับ นี่ด้านท้าย นี่ มีไฟท้าย แล้วก็ไฟด้านบนนี้ก็ที่ทำขึ้นมาเองหมดใหม่หมดเลยนะครับ มีเสียง นี่ครับด้านหน้า ไฟหน้า ไฟหรี่ แล้วก็มาลองเทสรถกันนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาก็ปกตินะครับโอเค นี่ครับ ก็สวิตช์ปิดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ สวิตช์ ปิดไฟหน้าท้ายอยู่ด้านนี้ครับ ไฟหน้าไฟตำรวจไฟไซเรนแล้วก็ปิดสวิตช์รถด้านนี้ ก็ผมพยายามเก็บรายละเอียดให้เหมือนที่สุดนะครับ นี่ครับรถจริงเดี๋ยวให้ดูอีกภาพ นี่ด้านข้าง ที่สั่งมาก็พยายามเก็บรายละเอียดแต่ว่ามันอยู่ที่ทรง body ด้วยครับผม ที่มันจำกัด มันคนละตัวกันแค่นั้นเอง นี่ข้างหนึ่ง นี่สติกเกอร์ของรถจริงก็เป็นสะท้อนแสงนะครับสติกเกอร์นี้ที่สั่งทำให้ก็เป็นสะท้อนแสงนะครับ นี่ครับ ไฟนี้ก็ มีเสาอากาศนี่ก็ผมพยายามเก็บให้แต่ว่า นี่ครับ เดี๋ยวอีกรูปดีกว่า รูปด้านนู้น มันดูดีกว่านี่ครับ ก็พยายามเก็บให้พยายามให้เหมือนที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้เก็บรายละเอียดได้ครับผม สนใจก็สั่งทำได้นะครับ ที่ร้านเป้ RC Hatyai Modify ครับผม เบอร์โทรก็082ครับ4358636ครับช่างเป้ RC หาดใหญ่ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ